จะเป็นสจเฮียงสจปูสจแคระส
โอ้โห ลูกพี่ผม
โอ้
จนเรนสจโอ่งสจโด่งสจอุ้ม
ถ้าเกิดสจดงกับสจเฮียงในลูกพี่ผม
โอ้
และสจใหญ่ลูกพระบาทค่ายมวยลูกพระบาทสระบุรี
อ๋อ เป็นไงออก
ออกมาแล้
เมื่อเจ้าหน้าที่อบจมาหน้าสวยกิ๊กกันต้องดูเรือกันแล้วไว้ต่างคนต่างพายกันมาเรือ40
ว
ฝีพายรอบเช้าเที่ยวสุดท้ายร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพรปู่กลมจากจังหวัดสกลนครพายกับร่องน้ำกันเรือสิงห์ปทุมจากจังหวัดปทุมธานีพายบทพายเบียดกันมาเอาละไว้ลุยแหลกแลกกันมาลุยแหลกแลกกันมาใบต่อใบตาต่อตาฟันต่อฟันเหงือกไม่เกี่ยวเอาละไว้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงพรปู่กลมพายแรงแสงหนีไปก่อนว่าไงสิงห์ปทุมไล่บีขี่ขยมสิงห์ปทุมไล่บีขี่ขยมตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันบี้ได้ไม่ได้เอาแล้วครับดูสิว่าพรปู่กลมพรปู่กลมจากบึงกาฬหรือว่าสกลนครดูสิว่าวันนี้มาดีแล้วเกินทีมงานกำจัดทีมงานกำจัดจะกำจัดสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมทนายโชคชัยเอาละไว้เอาละไว้อย่างนี้มีหาพรปู่กลมพรปู่กลมไล่บี้ขี่คอมาแล้ว
เอาละครับพรปู่กลมเรือดีหรือว่ายอดเรือจากจังหวัดสกลนครสกลนครหรือว่าบึงกาฬแต่ฝีพายอยู่บึงกาฬตัวเรืออยู่สกลนครก็เป็นสกลนครบวกบึงกาฬเจอสิงห์ปทุมทีมงานจรอวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันกับทีมอาจารย์หนูคิตตี้เอาละครับดูซิว่าเที่ยวนี้สิงห์ปทุมสิงห์ปทุมจะสามารถหิ้วได้หนีได้หิ้วได้หนีได้จะหนีออกไม่ออกในเมื่อเรือดีพรปู่กลมเริ่มหิ้วหนีใครอยู่ใครไป
ว่าแล้วระยะสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาจะแซงได้ไม่ได้สิงห์ปทุมไล่เบียดกันมาสิงห์ปทุมจะแซงสิงห์ปทุม
จะแซง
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 สิงห์ปทุมแซงแล้วแซงแล้ว
จะแซง โอ้
เข้าเส้นชัย
ย
ลิเกมา
นี่สิงห์ปทุม พายกันแล้วไม่กุ้มเต็มกัน พรปู่กลมก็พายมัน เร็วรี
ใครชนะแล้วเนี่ยยังดูไม่ออก
หรือว่าเรือทนาย
เฮ้ย
เป็นไงอ่ะ
อนาจะพายนี้
โอ้อย่าสระอีอย่าลากมากสระอีอย่าลากมากไม่เอาไม่เอาอย่าลากมากใจคอไม่ดี
หรือว่าเรือทนาย จะพายหนี
ไอแดง
เอาแม่มันช่าง สูสีเสียวไส้ แม่เรือบ้านป่าเทพอนะก็สมคะเน
เป็นไง
คู่ ที่10มีลิเก เสียด้วย
มีลิเกมาแต่เช้าเลย
แม่มันพายสุขสันต์ เอาพายกันสุดสวย พายกันสุขสันต์พายกันสุดสวย
อ่ะฮะ
ดูสิว่าใครจะช่วย ว่าชาย
ใครไว้นะ
เอาดูสิว่าใครจะช่วย เขาชาย
เออ
ใครนะเอาให้แน่นะ
ลงสักทีเลยหนู
กำลังนึกอยู่กำลังนึกอยู่
เอาให้แน่เขานึก
อ๋อ
พี่
อยู่
ทีแรกพี่คิดว่าพรปู่กลมดูไปดูมาเหมือนสิงห์ปทุมว่ะ
ไอ้ พรปู่กลมหรือเปล่า
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
มันก็ดู
แน่หรือเปล่า
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
ดูซิว่าใครจะช่วย เขาชาย
ใครหนูลูกพ่อ
บอกกันเลยหนอ
ใครอะ
เออ
บอกกันแล้วไม่นายเที่ยวนี้เรือทนาย คว้าชัย
ผลการตัดสินครับ
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมครับชนะไป เดียวฮะ
กูเกลียดเสียงมึงเหลือเกิน